สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม และก็ผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มา แนะนำ หรือมาบอกกล่าว เกี่ยวกับการปล่อยน้ำข้าวระยะแบบไหนนะครับหนึ่งเรื่อง แล้วก็ ข้าวนาดำที่เราดำซ่อมมีผลเสียอะไรไหมนะครับสอง แล้วก็มาแนะนำว่าข้าวเราเนี่ย มีปัญหาถ้าเราฉีดยาที่แรงแล้วก็ทำให้ข้าวอานปัญหามีอะไรกันบ้าง วันนี้ขอนอกเรื่องเรื่องหนึ่งก่อนเลยนะครับ ท่านไหนที่ถามว่านาผมเนี่ย ไม่มีหญ้านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเพาะพันธุ์ไว้เลยนะครับ นี่ ผมไม่รู้หรอกนะครับ ว่ามันคือพุ่มพวงหรือหางหมานะครับ คือตัวนี้ นี่ผมเพาะพันธุ์ให้พวกท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ เก็บเมล็ดพันธุ์ไปหายามาฆ่ามันแล้วก็ศึกษามันว่ามันใช้อายุกี่วันนะครับ ในการโดนยาแล้วตาย แล้วเมื่อมันเลยกำหนดแล้วกี่วันตาย รวงหนึ่งของเขาก็ มีระดับเป็นหมื่นๆเม็ดพันๆเม็ดเลยนะครับนี่เม็ดแก่ออกมาแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะเด็ดเอาไปเพาะนะครับ นี่ ผมสลัดแล้วนะครับนี่ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิป ต่อไปเดี๋ยวจะมาทำการทดลองเพาะเมล็ดพันธุ์อันนี้ก่อนเดี๋ยวผมเอาไปตากก่อนนะครับ เพื่อให้มันแข็งเหมือนข้าวนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ว่ามันจะเยอะแค่ไหน ผมก็อยากลองเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะมาจากข้าวปลูกนะครับ แล้วก็ลอยมาแพะตะลิง หลังจากเราซัดโดนน้ำเดี๋ยวผมตากผึ่งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นะครับ ไอ้ข้าวไอ้ หญ้าตัวเนี้ยนะครับ ไปเดี๋ยวไปกันเลยครับได้ไม่เสียเวลา ลักษณะที่เราจะปล่อยน้ำออกกันนะครับ อย่างแรกเลย ถ้าข้าวอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยตั้งแบบนี้นะครับ นี่ ในรวงที่ตั้งแบบนี้นะครับ นี่ ห้ามนะครับ ฟังให้ดีนะครับว่าถ้าอยู่ในลักษณะรวงแบบนี้ ห้ามปล่อยน้ำเด็ดขาดนะครับ ให้ขังน้ำไว้ตลอดนะครับ ห้ามปล่อย จะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะครับ ท่านไหนที่เชื่อทดลองก็ ข้าวจะออกมาดีนะครับ ลักษณะนี้ ห้ามปล่อยนะครับ ห้ามปล่อยเด็ดขาด แต่ขอพูดอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับ นี่ถ้าโค้งอย่างนี้แล้วนะครับ นี่โค้งแบบนี้แล้วนี่ที่พวกท่านเห็นอย่างนี้นะครับ นี่ ถ้าโค้งลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าดินลมแบบไหนลมแบบว่าปล่อยน้ำไป1เดือนแล้วก็ยังไม่แห้งนะครับ สามารถปล่อยได้เลยถ้าโน้มระดับนี้นะครับ ถ้านาลมระดับ 20-30 วันปล่อยน้ำไม่แห้งปล่อยได้เลยนะครับ ระยะเนี้ยเนี่ยข้าวโน้มรวงแบบเนี้ยปล่อยน้ำได้เลยนะครับ ส่วนอาโมเล่ ฉีดรอบไหนนี่เลยนะครับข้าวแบบนี้เลยคือตากเกสรแบบข้างบนหมดแล้วหุบแล้วนะครับเหลือแค่โคนข้างล่างนี้อย่างเงี้ยฉีดอาร์โมเล่ได้เลยนะครับขอย้ำ นะครับส่วนออติว่าฉีดระดับไหนนี่เลยนะครับท้องบางแบบนี้นะครับนี่ท้องบางแบบนี้ฉีดได้เลยนะครับออติว่า ก็ชัดเจนนะครับ2เรื่อง ไปเดี๋ยวเราไปดูลักษณะการปล่อยน้ำของนาที่ไม่หล่มนาเขาเรียกว่านาเก็บน้ำอยู่บ้างไม่อยู่บ้างนา ที่ดินแห้งไวแล้วก็ความชื้นน้อยนะครับสะสมน้ำไม่ค่อยดีนะครับส่วนนาหล่มก็อย่างที่บอกนะครับโน้มระดับนี้ปล่อยได้เลยนะครับโน้มแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าท่านไหนที่น้ำแห้งเร็วหรือแห้งไวดินทรายแบบนี้ห้ามปล่อยนะครับเนี่ยที่เห็นหมดเนี่ยห้ามปล่อยเด็ดขาดแต่จะให้ไปปล่อยน้ำระยะนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย หนึ่งเรื่องนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปถึงเรื่องนี้บอกก่อนว่า ยาที่ผมใช้แปลงเนี้ยมันเป็นยาที่แรงนะครับฉีดแล้วข้าวอาน ลักษณะข้าวแปลงแถบที่เราใช้ยาปกตินะครับหรือยาฆ่าหญ้าแบบที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับส่วนแปลงนี้ผมใช้ยาตัวใหม่ แรงมากนะครับบอกเลยว่าแรงมากจนข้าวออกไม่เสมอกันนะครับหนึ่งเรื่องการใช้ยาแรงการใช้ยามาฉีดซ้ำทำให้ข้าวออกไม่เสมอนะครับคืออันไหนออก สมบูรณ์แล้วโดนยาฆ่าน้อยก็จะออกก่อนไอ้นี่ก่อนนะครับถ้าอันไหนที่ เพิ่งจะโดนทีหลังนะครับหรือว่า ไม่ โดนยาไม่สมบูรณ์แบบมันก็จะออกทีหลังนะครับ ก็แตกต่างกันไป เนี่ยอย่างแปลงแถบขวาผมอย่างนี้นะครับนี่แปลงแถบขวาผมโดนยาฆ่าหญ้าแบบปกติหรือยาฆ่าหญ้าที่ผมฉีดไปนะครับก็คือแกน X ผสมกับบีทไพริแบกนะครับบีทไพริแบกใช้2ซองต่อ10ไร่ก็คือซองละ5ไร่ ส่วนแกน X ขวดใหญ่นะครับผมใช้อยู่ที่1ลิตรได้15ไร่หรือ10ไร่นะครับข้าวไม่อานไม่แจ้นะครับส่วนแปลงนี้ผมใช้ อะโลฟอสนะครับ ยาตัวใหม่แรงมากแรงจนข้าวอานนะครับ ทำให้มันชะงักการเจริญเติบโตนะครับ แล้วมาดูการซ่อมนะครับการดำซ่อม ดู หนึ่งเรื่องนะครับเมื่อกี้จบไปแล้ว2เรื่องนะครับนี่คือการซ่อมนะครับเห็นไหม การซ่อมเพิ่งจะใบธงเห็นไหมครับส่วนไอ้ที่เราปกติออกแล้วเห็นไหมครับ ซ่อมกับออกมันจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ10กว่าวันเลยนะครับ10วันแน่นอน ขนาดซ่อมห่างกันแค่ 4-5 วัน ตามจำนวนที่เราจะซ่อมเลย สมมติว่าข้าว 10 วัน เราซ่อมวันที่ 15 ใช่ไหมครับ มันก็จะห่างกัน 5 วันในการออกนะครับ อยู่ที่ยาด้วยอยู่ที่ปุ๋ยด้วยนะครับ ก็ฉะนั้นถ้าไม่เยอะจริง ๆ ก็ไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับ ต้องเยอะจริง ๆ ถึงจะแนะนำให้ซ่อม เช่นหายไปเยอะจริง ๆ ถ้าหายแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยหรือบางเงี้ยไม่ต้องไปซ่อมครับ เพราะว่ามันพาข้าวออกรวงไม่เสมอกันนะครับ การฉีดการดูแลนะครับ ก็แตกต่างกัน โรคยังมาไม่เหมือนกันเลยนะครับ บางทีโรคมันมาช่วง โน้มรวง บางทีโรคมันมาช่วงกัดหางปลาทู บางทีโรคมาช่วงต้นกลมเห็นไหมครับโรคมันก็จะติดต่อกันได้นะครับ ลักษณะที่นาปล่อยน้ำได้เร็วนะครับ แล้วก็ ดินแห้งไว ความชื้นหายไปไวนะครับ หรือนาดินทราย ผมจะให้ระดับนี้เลยนะครับโน้มรวงแบบนี้เลยถึงปล่อยน้ำนะครับ นี่อยู่ในระดับแบบนี้ นี่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ให้มันเหลือเดๆโคนๆหน่อยนะครับ อย่างนี้ปล่อยน้ำได้เลยนะครับ นี่โน้มแบบนี้แล้วนี่นะครับ มันจะเหลือแค่โคนๆนะครับ ถ้าเหลือโคนๆนะปล่อยได้เลย โน้มรวงนะครับ แต่จะให้ดีดอย่างนี้ก็ได้ คิดอย่างนี้ ปล่อยน้ำก่อนเก็บเกี่ยว 15-20 วันนะครับสำหรับนา ปกตินะครับ คือนาทั่วไปนาที่ไม่มีหล่ม ไม่มีหล่มมากเกินไปนาแบบพอดีพอดีนะครับ คือปล่อยแล้วก็ 10 วันแห้ง 20 วันแห้ง เราสามารถควบคุมนาตัวเองได้นะครับ อันนี้พูดถึง ส่วนท่านไหนที่ นาหล่มจ๋าเนี่ยผมบอกแล้วว่าปล่อยตั้งแต่นู่นเลยนะครับตั้งแต่ที่ โน้มรวงแค่ 5-6 เม็ดคือฉีดยา รอบสุดท้ายแล้วก็รอสัก 10 วันก็ระบายน้ำออกได้เลยนะครับ15 วันอย่างเงี้ยก็คือจะปล่อยก่อนเก็บเกี่ยวเป็นเดือนเลยก็ได้นะครับส่วนมากนาหล่มส่วนนาผมเนี่ยมันไม่ค่อยหล่มเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างจะแห้งไว ก็ให้ปล่อยน้ำ ผมเพิ่งจะปล่อยน้ำเองนะครับ นี่ ข้าวผมเหลืองจนระดับนี้เห็นไหมครับนี่ ผมเพิ่งจะปล่อยน้ำเห็นไหมครับยังชื้นอยู่เห็นไหมครับนี่ผมเพิ่งจะปล่อยน้ำออกไปเห็นไหมครับ เพื่อให้รวงเมล็ดเนี่ยมันดีเนี่ยนะครับ เมล็ดมันก็จะประมาณนี้นะครับ ข้าวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่5451หนาวนี้5451นาวานนะครับ ก็จะได้เท่าที่พวกท่านเห็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นนาดำผมไม่รู้แบบไหนนะครับ วันนี้ก็บอกความรู้กันหมดแล้วนะครับ เกี่ยวกับว่ายาฆ่าหญ้าแรงทำให้ข้าวเราอานนะครับ แล้วออกรวงช้า นะครับหนึ่งเรื่องสอง นาข้าวเรา ถ้าดำจะออกรวงไม่พร้อมกันนะครับ ให้จำไว้เลยจะออกไม่พร้อมกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออะโมเล่กับ ออติว่าฉีดตอนไหน เพราะว่าอันเนี้ยใช้ผิดกันมาเยอะแล้วก็ถามกันมาเยอะมากนะครับ ก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับช่วงที่น่ากลัวที่สุดคือช่วงระยะ ออกรวงตั้งแต่ต้นกลมยันออกรวงอย่าลืมไพมีโทซีนนะครับก็คือเพี้ยกระโดดนะครับให้ใส่ไปด้วยป้องกันให้ดีนะครับอย่าให้มันเกิดนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะข้าวนะครับ นี่เดี๋ยวอธิบายกันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับนี่ลักษณะโน้มรวงประมาณนี้นะครับนี่ ถ้านาหล่มนะครับนาหล่มก็นี่โน้มระดับนี้เลยนะครับนี่ระดับแบบที่ผมจับอยู่เนี่ย ก็คือโน้มอย่างพวกอันนี้นะครับนี่ที่จับอยู่เนี่ยก็อย่างเงี้ยปล่อยน้ำได้เลยนะครับสำหรับนาหล่มอะหล่มแบบหล่มจ๋านะครับพูดแบบหล่มแบบหล่มเลยหล่มแบบไม่อยากจะแห้งปล่อยได้เลยนะครับระดับนี้ ก็จะป้องกันโรคป้องกันต่างๆได้ด้วยนะครับ เนี่ยระดับแบบเนี้ยปล่อยได้เลยนะครับแบบเนี้ย โน้มๆแบบเนี้ยนะครับนี่โน้มๆแบบเนี้ยปล่อยได้เลยนะครับให้มันเหลือโคนตั้งๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับปล่อยได้เลยเนี่ยโคนตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ย ส่วนถ้านาที่ ดินแห้งไวนะครับหรือว่าดินค่อนข้างจะแห้งไวก็ให้ปล่อยตามผมนี่เลยก็ได้นะครับระดับความงวยก็ระดับนี้เลยนะครับออกเหลืองเหลืองปลายแล้วเหลือโคนเขียวถึงปล่อยน้ำนะครับสำหรับคนนาแห้งเร็ว นะครับ ก็จะแก้ปัญหาได้นะครับอันนี้ของผมก็ โน้มแทบจะหมดแล้วนะครับก็ยังไม่รู้กำหนดเกี่ยววันไหนเพราะว่าเราต้องรออีแปลงนี้นะครับที่อ่านยาฆ่าหญ้านะครับ ก็ให้ใช้ทุกอย่างอย่างระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยมันควบคุมทุกอย่างยากนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ไปก่อนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าท่านไหนไม่เห็นคลิปก็ให้กดยกเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเผื่อคลิปมันจะเด้งคลิปมีความรู้นะครับ บอกให้ทุกวันมีให้ทุกวันนะครับ ก็ อันนี้ก็หมดห่วงแล้วนะครับแปลงนี้ไม่มีอะไรแล้วก็เหลือทำใหม่แปลงนู้นนะครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับไปก่อนครับ